วันจันทร์ไม่อยากทำงาน วันอังคารลาเลยได้ไหม
ลาไปเลย
แต่วันพุธให้หยุดในตอนเช้าเดี๋ยวกลางคืนก็ทำก็ได้พฤหัสศุกร์แล้วใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็สั้นเกินไป
จุ๊จู
อยากนอนอยู่ทุกวัน อยากจะนอน อยากจะนอน อยากจะนอนแค่อยากจะนอนอยู่ทุกวัน อยากจะนอน อยากจะนอน อยากจะนอนยาย
ออยบอกว่าให้น้ำต้นไม้อะไรอะไรด้วยก็
อยากถ่ายรูปคู่กับเขาอ่ะ
เออ ใช่แล้วเพื่อนก็มาช่วย
ไม่อะน่าเกลียด
เต็มเลย
คนเดียวอายอ่ะ
เหรอ
เหมือนเราต้องพิมพ์ให้เกินอะไรกี่คำไม่รู้ ฉันก็พิมพ์ดีมาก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 
แต่เมื่อวานเขามาวิ่งกันเยอะมากนะ
ได้ตั้งห้าสิบสตางค์
เดินจากสนามเด็กเล่นไปตรงต้นมะพร้าวนะ ผมวิ่งได้เจ็ดโลผมเดินไปตามทางเขาไปถึงต้นมะพร้าวพอดี ใส่ชุดวิ่งกันมาทุกคนเลย
เจ็ดแปดแล้วกัน ผมไม่แจ้ง คุณได้ไปต่อ ออกมายังออกมายัง ไม่พี่จะฝากฝากกดตังค์หน่อย
ทำไมนะ เออ เนี่ยถ้าไม่รีบนอนนะหิว